สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ นี่เราก็จะมีพระมารีวิวนะครับ เป็น เหรียญห่วงเชื่อมนะครับ เป็นรุ่นแรกของหลวงปู่นิ่มนะครับ จังหวัดสุพรรณนะครับ ก็จะเป็นซีลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นรายการที่8ครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ผมจะมาแกะให้เพื่อนๆชมกันครับ มาครับ นี่ครับเนื้อทองแดงผิวไฟ ผิวก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงห่วงก็จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ ผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับจะเป็นห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ หน้าหลวงพ่อก็จะคมๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะต่อกรรมการด้วยนะครับ หมายเลขโค้ดนะครับ สักครู่นะครับ กล้องผมมันเบลอนิดนึงนะครับ57นะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่นิ่มโชติธัมโมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับเหรียญห่วงเชื่อมรุ่นแรกของหลวงปู่นิ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ